มีสิเว้าเรื่องผีบอกให้ผูกคอตาย เขามานำเอาพี่ Kratin ไปแก้ไข เขาเล่าว่า เขาเข้าไปอาบน้ำ แล้วบัดนี้มันมีผู้ชายผู้ใหญ่ๆ มาบังคับให้เขาผูกคอตายในห้องน้ำ เขากำลังเอาเสื้อมัดใส่คือห้องน้ำ แล้วกำลังเอามามัดใส่คอเจ้าของ กำลังสิแขวนคอเจ้าของตาย เมียละลงมาเห็นก่อน เพราะว่าเข้าไปในห้องน้ำบ่ได้ล็อกประตูนะ เมียลงมาว่าผัวอาบน้ำคือบ่อาบจักเทื่อ เลยเข้ามาเลยมาส่องเบิ่ง กำลังเห็นผัวผูกคอเจ้าของ กำลังสิตายนะ ก็เลยเข้าไปซอยผัวออกมา แล้วก็ถามเรื่องราวกันว่าเป็นหยัง ผู้ชายเลยบอกว่าตอนนั้นน่ะบ่รู้สติ รู้แต่ว่ามีคนบังคับให้ผูกคอตาย ก็ผูกตามคำสั่งของเขา เพราะว่าขัดขืนบ่ได้ว่าซั่น ฮู้อยู่ว่ากำลังสิผูกคอตาย แต่ว่าขัดขืนบ่ได้ เอาเสื้อผูกใส่คือห้องน้ำ ห้องน้ำผัดบ่สูง ห้องน้ำยื้อถึงนี่ล่ะ ตรงคือห้องน้ำนั้นยื้อถึง ก็เลยเอาเชือกผูกคอ ผูกใส่อันคือห้องน้ำ แล้วก็มาผูกใส่คอเจ้าของ พี่ Kratin ไปฮอด ก็เลยไปแก้ไขให้เขา เกิดจากสาเหตุหยัง เป็นจั่งใด ก็เลยทำสมาธิเบิ่ง หม่องที่เขาเจ้าปลูกเฮือนนั่นเป็นบ้านหลังเก่า หลังเก่ามุงด้วยแป้น สมัยโบราณ มีเสี้ย มีซาน มีซานแดดพร้อม แล้วก็หลังคามุงด้วยไม้ ฝาบ้านก็มุงแอ้มด้วยไม้ พื้นไม้ เป็นเฮือนสูง เป็นเฮือนโบราณ มีซานออกมาทางทิศใต้ แล้วก็มีซานออกมาทางทิศตะวันออกจั่งซี้ เป็นบ้านของผู้มีอำนาจในสมัยนั้น ก็เลยได้บอกลักษณะเขาเจ้าว่าผู้ชายผู้เป็นเจ้าของบ้านมีลักษณะเป็นคนสูง เป็นคนสูง แล้วก็ผิวพรรณดำแดง แล้วก็เว้าจาโวหาร บ่ย้านไผ เขาเจ้าก็เลยว่าเป็นปู่ของเขาเจ้าเอง แล้วหม่องที่ปลูกบ้านนี่ก็เคยเป็นบ้านของปู่ปลูกในสมัยเมื่อ 100 ปี เมื่อเกือบ 100 ปีที่แล้วอะ คือตอนนั้นเขาเจ้า เมื่อ 50-60 ปีที่แล้วว่าเขาเจ้าว่าเขาเจ้าเคยเห็นอยู่ เขาเจ้าก็บ่ทันได้เฒ่าปานใดเนาะ เขาเจ้าก็บอกว่าก่อนปู่สิตายก็เคยเห็นอยู่จั่งซี้นะ เคยเห็นบ้านหลังแบบลักษณะที่ว่านี่พร้อม ทั้งๆ ที่ตอนนั้น เขาเจ้าบ่ได้เว้าเด้ว่าหม่องบ้าน ว่าหม่องที่เขาเจ้าปลูกบ้านใหม่ใส่หม่องเนี่ย เป็นบ้านเก่าของปู่ของเขาเจ้า ปู่ทวดของเขาเจ้า ปู่ทวดน่ะบอกว่าเป็นคนที่แบบบ่อยาก เป็นคนที่กล้าเว้ากล้าด่าจั่งซี้ เป็นคนที่ทุกคนย้านจั่งซี้นะ กะมาปลุกเฮือนกวมเฮือนเขาเจ้า เขาเจ้าก็เลยสูน เขาเจ้าก็เลยเครียด เขาเจ้าบ่ฮู้จักว่าเจ้าเป็นหลานเด้ เพราะว่ามันรุ่นหลาน เขาเจ้าฮู้จักแต่พ่อแม่ พ่อแม่เจ้า เฮาก็บอกกับผู้ชายผู้นั้น เจ้านี่เป็นรุ่นหลานแล้ว ปู่ก็เลยบ่ฮู้จัก เพราะว่าปู่ตายก่อนที่เจ้าสิเกิด เฮาก็เว้าจั่งซี้ เขาเลยคิดว่าเจ้ามาบุกรุกสถานที่เขา เขาก็เลยมากระทำให้เจ้าผูกคอตาย เพราะว่าเจ้ามารุกล้ำในเขตของเขา เขาเคยเป็นเจ้านายใหญ่ในระดับหนึ่ง เป็นเจ้านาย เคยเป็นเจ้านาย เคยเป็นเจ้าหน้าที่จั่งซี้นะ เคยเป็นตำรวจจั่งซี้นะ ประมาณนี้แหละ เป็นเจ้านายในสมัยนั้นน่ะ เป็นคนที่ทุกคนเกรงกลัว แล้วเฮามาบุกรุกที่เขาเจ้า เขาเจ้าก็เลยเครียด เขาเจ้าก็เลยสูน เขาเจ้าก็เลยมาบังคับให้ผูกคอตาย ก็เลยอธิบายบัดนี้ ก็เลยอธิบายว่า ให้เขาเจ้าเข้าใจว่าอันนี้หลานเจ้าเด้ เจ้ามาปลุกนี่บ่แม่นผู้อื่น มาปลุกเฮือนทับเฮือนเจ้านี่เป็นหลานชายเจ้า แล้วบาดนี้เจ้าอยากกินหยัง เฮาก็ถาม เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นอยากกินแกงไก่ใส่บักฟักกับหมกปลาแดก ใส่พริกสดจั่งซี้ ก็หามา หามาก็ไทเฮานี่แหละกิน หามาแล้วก็ทำให้เฮา พี่ Kratin ก็ทำพิธีอุทิศบุญให้เขาเจ้า แล้วก็ให้อยู่นำกัน บ่ให้เฮ็ดหยังให้กัน ก็บ่ให้ทำร้ายกันอีก ก็ให้อยู่นำกันเรื่อยๆ อยู่นำกันตลอดไป เพราะว่าเป็นเครือญาติกัน เฮาก็อธิบาย แล้วก็แกงไก่ต้มไก่ให้กินจั่งซี้ อุทิศบุญให้ เฮ็ดหม่องหั้น อุทิศหม่องหั้น แล้วก็ผู้ชายผู้ที่ผูกคอตายเนี่ย บ่สามารถที่สิหลับตาได้ หลังจากที่ผูกคอตายนะ ตาสิแข็งหลับบ่ลง นอนนี่ก็นอนแบบมืนตานะ หลับก็หลับแบบมืนตาอยู่จั่งซี้นะ หนังตาสิแข็งว่าซั่น หลับบ่ได้ ทีแรกเฮาก็บ่ฮู้ดอก เขาบ่ได้บอก เฮาเลยเอาน้ำไปรด เฮ็ดน้ำทิพย์ เฮ็ดบ่แม่นน้ำมนต์เด้ เฮ็ดน้ำทิพย์ไปรด ขออำนาจพุทธเจ้า แล้วก็สิรดหัวให้ผู้ชายผู้นี้ เฮาก็เอาเฮ็ดน้ำทิพย์ขึ้นมา แล้วก็เอาไปรดหัวให้ลาว ลาวจั่งเว้าว่า ผู้ชายผู้นั้นก็จั่งเว้าว่า หลับตาได้แล้ว บัดนี้ แต่กี้ตาแข็งหลับบ่ลงว่าซั่น หลับตาบ่ลง หนังตานี่บ่ลงเลยว่าซั่น หลังจากที่รดน้ำทิพย์ให้แล้วเนี่ย รดน้ำทิพย์นะให้แล้ว ลาวจั่งหลับตาลง บัดนี้ผู้เมียก็นอนเป็นนอนบ่หลับ แล้วก็เฮาก็รดน้ำให้อีก แล้วก็เบาสบายขึ้นมาอีก โล่งขึ้นมาอีก เขาเจ้าก็ผ่านพ้นหม่องหั้นมาได้ คือเกือบตาย เฉียดตายนะ เฮาไปเฮ็ดให้แล้วก็ เขาเจ้าก็ดีขึ้น ดีขึ้นแล้วก็ยังอยู่หม่องหั้นคือเก่าหั้นแหละ บ่ได้ย้ายไปไส ยังอยู่เฮือนหลังเก่าหั้นแหละ บ่ได้ย้ายไปไสเลย ก็อยู่นำกันแบบบ่มีหยังจั่งซี้นะ บางเทื่อเขาเจ้าก็มาปรากฏโตให้เห็น เขาเจ้าว่า เห็นแวบหนึ่งก็หายไปจั่งซี้นะ แต่เขาเจ้าก็บ่ได้ย้าน เพราะว่าเขาเจ้าก็ถือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์นี่ล่ะเป็นที่เพิ่ง ก็บอกเขาเจ้า สวดมนต์ไหว้พระ แล้วก็นอน นอนก่อนนอน กราบซะก่อน กราบพุทโธ ธัมโม สังโฆ แล้วก็นอน แล้วก็เฮาก็รดน้ำมนต์ให้ รดน้ำ เอาน้ำพรม เฮ็ดน้ำทิพย์ แล้วก็พรมไปทั่วบ้าน ให้อยู่นำกันแบบอยู่เย็นเป็นสุข อย่าเฮ็ดหยังให้กันอีกเด้อ เฮาก็ว่าจั่งซี้ จากหั้นมาเฮาก็มา สิบ่บอกว่าอยู่ไส เพราะว่าบ่ได้ขออนุญาตเขาเจ้านะ เอาเรื่องของเขาเจ้ามาเล่า บ่ได้ขออนุญาตเขาเจ้า ก็เลยสิบ่บอกว่าอยู่ไส แม่นไผ เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นจริงหว่างเดือนตุลาปี 66 ไปซอยเขาเจ้ามาหั่นละ เว้าให้ฟังส่ำนี้ละ แล้วก็ฝากกดติดตามแหน่เด้อ คลิปนี้ยาวแท้เด้นี่ 9 นาที 10 นาทีละนะ ไปละ ส่ำนี้ละ